มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะโทรมาสวัสดีไหมคะ ซักเกอร์เบิร์กจะโทรมาสวัสดีอะไรก่อนไหมคะ แล้วพวกมึงไม่ออกไปทำมาหาแดกอะไรกันบ้างเลยเหรอคะ 310,000 คนตอนนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ ปรากฏการณ์ ที่โลกจะต้องจารึก เดี๋ยวกูจารึกหน้า นี่เลย กูตายปุ๊บกูจารึกหน้าโลงกูเลย พิมรี่พายผู้ที่ไลฟ์สดคนชม 300,000 คน 400,000 คนนี่เยี่ยวกูแตกลาดน่องตรงนี้เลยนะ กูลื่นเยี่ยวตัวเองเลยนะ กูบอกเลยนะนี่แม่งรู้สึกชอบตัวเองชิบหายเลยว่ะ 360,000แล้วนะคะ เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย You make us believe ฟูบายบัต every day มึงพิมพ์ภาษาไทยยังอ่านไม่ค่อยถูกเลยเหี้ยกูฉลาดจะไปเป็นแม่ค้าเหรออีสัตว์